สบายดีพี่น้องหลังจากผูกหลังจากผูกแขนแล้วแล้วก็เพื่อนซีเต้นละบงบารนี่โดยฮัลโหลโดยไปเบิ่งจะคล้องมันสิเปิดงานก่อนพี่น้องอาจจะอะไรกันไอร์น้องเอ่อคนอเมริกาที่มาว่าภาษาเราจะอะไรกันขอโทษขอไปครับข้าพเจ้าแมนรูส่วนและนางน้ำทิพย์มายาำ

งานเมืองลาวแม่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 ไปอยู่ประเทศใดกันหลายปีละมาทั้งหมดทังเมืองลาวเป็นเก้าเจริญเก้าหน้ากัดีใจที่มาเมื่อนี้เอ่ออีกินขอขอบใจสุขุสุขคนขอขอบใจสุขุสุขคนที่มามามา่วมงานเมื่อนี้เนาะมามั่วนด้วยกันก็ภัยเลอะอาหารแซ่บลาแซ่บกาบ้ากันเนาะ ทาบเส่ไปปีนหน้า,าวฟ้าเซปมัวองเอาตามนั้นก็เปินมมดนะพามวน้ำกันห้ามมาพุ่นเสิโมงเด้อสิบสอ,โม,สบสอโมงกลางคืนเลิกถ้าพุ่งไปก,ก็ละใหม่เด้อเ <c oughs> อ้าอะไรก็เปิดวงเลย พี่น้องเอ้ยว่าไงนะเมืองนานนะพี่น้องอ้าวเก่งโซพี่น้อง ขาเบิงน้ำกน,นกรนีิน้าคยมวลซึมผูกแขนแล้วก็ก่อนละวงต่อ เนาะเขางามเมืองเลานัลองไอสิเจอวบฟังจะเกลองามเมืองเล่านี่เกใหนี่เก่้อเองผู้ใดเป็นผู้อบาด ว่าใช่หอบแย่หา้เลยก็ไปก่นปอนซะก,ก่อนเดี๋ยวน้องจะลองให้เออเอาม้วนแถบันเบบน้องฝีหม่เอาเพงงลงนี้เลยอาจารย์ห,หายเลยกั็ไปก่อนซะก่อนเปิดหอบแล้ว,วงกระทงมาเลิศพี่น้อง <c oughs> เฮ้ยเป็นบุญของน้องสาวหนาซูเปนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋มาลองให้อายบเลย ขอตัวก่อนสวัสดีแม่นี่โอ้อยู่ดีมีเงี้ยลำลับเลยด้วยเด้อสุขภาพแข็งแรงตลอดปีไม่ฮัปเงี้ยตันตลอดไปเรื่อยเด้อนี่เอาขอ้อเส้นแม่ทุกคนควงซื้อกักไบนเดอร์ปอนด์นนกัน I'm telling ตีมีแห้งกันบอสุโขสุคนึงพี่้องเอ้อตีใบเงินและน้องท้องไลมากมาเนี่ยไรมากมาเนี่ยขอให้ไหวแต่สุขสุคนทางใ้สบายดีซื้อม้นซ้อนบ่ถูกสองกันแล้วกันเดีพี่้องเด้อสามองให้แค่รโตเรานเราักเรามีเอมมาสมสูุ่กยามมเพียงเร ประคับใมท่นใจเด้ท่านใ,นนให้เราเลยนำเทียบให้เด้นไม่่อยบานอาจารย์ประสีส100เดิอร่อยบาทโอ้ยก็ขึ้อเวลาท่านร้านก็แลกเกันได้เยด้เพื่อ